สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ สำหรับเสาร์นี้ก็มีบรรดาผู้ป่วยนะครับ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาจากพื้นที่ใกล้เคียงนี่นะครับ แถวละหานทรายนะครับ ละหานทราย พยัคฆ์นะครับ โซนบุรีรัมย์ครับผม เดินทางเข้ามาถึงนะครับ นั่งกินข้าวกินน้ำนำกันเรียบร้อยครับ รอคุณหมอนะครับ รอคุณหมอนะครับ รอคุณหมอ ครับ คุยกันแล้วครับ ต่างคนต่างมานะครับ เพิ่งมาถึงครับ ท่านก็ได้นั่งกินข้าวนำกัน บางท่านก็เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับ อยู่หน้าทางเข้านะครับ ทางเข้ามานะครับ นี่นะครับ ที่เพิ่นทักเข้ามาในเพจ หรือว่าโทรเข้ามาเนี่ยครับ กับอีกที่เพิ่นเข้ามาก่อนนะครับ ที่เพิ่นเข้ามาก่อน ตอนนี้ก็นั่งเรียงคิวอยู่นะครับ รอคิวนะครับ ซึ่งบางท่านก็เข้าไปในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เห็นเข้าไปสองท่านแล้วนะครับ บางท่านก็เห็นเข้าไปประคบน้ำแข็งนะครับ เห็นเข้าไปประคบน้ำแข็งรอแล้วนะครับผม ก็ดีใจนำครับ มาแต่เช้าก็ได้รักษาแต่เช้าแล้วครับ สิได้กลับไปเฮ็ดธุระต่อนะครับ ซึ่งบางท่านถ้าอาการหนัก คุณหมอก็จะให้อยู่นี่นะครับ ให้พักนำกันอยู่นี่ ถ้าสามารถไปกลับได้เพิ่นก็จะให้ไปกลับนะครับ เบื้องหน้าก็สิเป็น ที่เห็นรถเข็นจอดนะครับ ก็สิเป็นห้องนวดนะครับ ก็จะเป็นห้องนวด จะอยู่คนละโซนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของห้องพักครับ ห้องพักของผู้ป่วยอยู่โซนนี้นะครับ ห้องพักผู้ป่วยจะอยู่โซนนี้ครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นที่ทำประวัตินะครับ มาวันที่เท่าไหร่ ชื่ออะไรนะครับ เจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายนะครับ อยู่จังหวัดอะไรนะครับ ทำประวัติไว้หมดครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องนวดเหมือนที่ผมได้บอกนะครับ ใช้เวลานวดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราเป็นการนวดเพื่อรักษานะครับ ไม่ใช่นวดเพื่อผ่อนคลายหรือบรรเทานะครับ ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็จะเห็นผลนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะก็จะรู้ว่าผู้ป่วยนี้เป็นอะไรนะครับ นี่ครับ เป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่นะ มันอยู่ในกับธรรมชาตินี่นะครับ บางท่านนี่มาเห็น โอ้ ร่มรื่นครับ บางท่านมาเห็นชอบนะครับ มันร่มรื่นดีครับผม อยู่กับป่าไม้ครับ มีธรรมชาติล้อมรอบนะครับ มีธรรมชาติล้อมรอบนะครับ นะครับ โดนเรียกตัวอีกแล้วนะครับ เตรียมเข้าห้องน้ำครับผม ห้องน้ำนะครับ รอนะครับ ทยอยเข้าเรื่อยๆครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เข้ามาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ครับ ครับ ทยอยกันเข้าไปครับ นี่นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับที่รับรักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทร 0803336761 0803336761 โทรเข้ามาได้เลยนะครับ เจ็บปวดจุดไหนตามร่างกาย อาการเป็นยังไงนะครับ โทรเข้ามาหาคุณหมอได้เลย จะได้เล่าอาการสู่กันฟังนะครับ จะได้รู้ว่าอาการเป็นอย่างไร สามารถทำได้ไหมนะครับ สามารถรักษาได้ไหมนะครับ ถ้ารักษาได้ก็จะได้เข้ามาเหมือนผู้ป่วยหลายๆท่านที่เข้ามานะครับ ได้เข้ามาที่นี่แน่นอนครับผม แล้วเราจะมาติดตามกันต่อนะครับ ติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม